ดูไม่ดีเลย สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลเปิดใจถึงจังหวะอิปสวิชรอดใบแดง แม้อัดหนักใส่เอนโดทั้งเท้าเข้ามาครบอาร์เนอร์สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์หลังเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมาลิเวอร์พูลเปิดบ้านถล่มเอาชนะอิปสวิชทาวน์ไปแบบขาดลอยสี่ต่อหนึ่งทำให้ลิเวอร์พูลเก็บเพิ่มเป็น ห้าสิบสาม คะแนนจาก ยี่สิบสอง นัด ยึดจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกต่อไปนำหน้าอันดับสองอาร์เซนอล หก แต้มเท่าเดิม และหงส์แดงแข่งน้อยกว่า หนึ่ง เกมด้วย ขณะที่อิปสวิชทาวน์ยังอยู่อันดับ สิบแปด ในโซนตกชั้นต่อไป มี สิบหก คะแนน แต่เกมนี้มีจังหวะที่อาจคาใจแฟนบอลลิเวอร์พูลอยู่บ้าง เมื่อฮูลิโอ เอนซิโซ มิดฟิลด์อิปสวิชทาวน์ที่เพิ่งยืมตัวมาจากไบรตัน แอนด์โฮฟอัลเบียน กระโดดยกเท้าสูงและโถมตัวเข้าใส่จนเข่ากระแทกวาตารุ เอนโดกองกลางตัวสำรองของหงส์แดงแบบเต็มๆในนาทีที่ แปดสิบเอ็ด อย่างไรก็ตามไมเคิลซาลิสเบอรีผู้ตัดสินในเกมนี้แจกแค่ใบเหลืองให้ฮูริโอ เอนซิโซ ซึ่งหลังจบเกมก็มีเสียงวิจารณ์มากมายว่าทำไมจังหวะเข้าปะทะอันตรายใส่วาตารุ เอนโดแบบนี้จึงไม่เป็นใบแดงไล่ออกจากสนามก่อนที่เอนซิโซจะเปิดลูกเตะมุมให้จาคอบกรีบมงตีไข่แตกเป็น หนึ่งถึงสี่ ในนาทีที่ เก้าสิบ